ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 28 มกราคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอังคารครับ โดยวันนี้มีลงสนามทั้งหมดถึง 12 คู่ครับ 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจานเจ NBA ครับคลิฟแลนด์คาวาเลียดวลกับ Detroit พิสตัน 7 โมงเช้า 7 โมงครึ่งนิวยอร์กนิกส์ดวลกับหมีดุเมมฟิสกริซลี่ครับแล้วก็คู่ 8 โมงชิคาโกบูกระทิงดุดวลกับไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ต ไปที่คู่แรกกันก่อนเลยครับ คู่นี้ก็ถือว่าน่าดูครับ 7 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับคลิฟแลนด์คาวาเลียวันนี้เปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse ดวลกับ Detroit Pistons โดย line-up ของคลิฟแลนด์คาวาเลียและพิสตันผมโชว์ให้ดูหน้าจอครับ ตำแหน่ง point guard ไดรุสการแลนดวลกับเคทคันนิงแฮมครับ ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสี ส่วน shooting guard โดนแวนมิเชลครับ จะได้ดวลกับทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ตำแหน่งนี้คลิฟแลนด์คาวาเลียกินขาดครับ ส่วน small forward แม็กซ์สตูดดวลกับออซ่าทอมสันก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่คลิฟแลนด์ดูเหนือกว่าครับ ส่วน power forward ครับอีวานโมบลีเจ้าพ่อเกมรับครับ เกมนี้จะได้ดวลกับตัวเก่าของ Detroit Pistons อย่างโทเบียสแฮร์ริสครับ สถานะเป็น day to day ส่วนเซนเตอร์คุมวงในคลิฟแลนด์คาวาเลียเป็นจาเรตอาเลนเจ้าหัวฟูดวลกับจาเลนดูเรนครับ ตำแหน่งนี้ส่วนตัวชอบการเล่นของเจ้าหัวฟูมากกว่า โดยเจ้าบ้านคลิฟแลนด์ชนะ 36 แพ้ 9 ยืนอันดับหนึ่งในสายตะวันออก ส่วนทีมเยือน Detroit Pistons ลงเล่นไปแล้ว 45 เกมชนะ 23 แพ้ 22 อยู่ในอันดับ 6 ของสายตะวันออก ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งคลิฟแลนด์คาวาเลียมีไอแซคโอโคโรดีนเวดแล้วก็คาริสเลเวิร์ดครับ ส่วนพิสตันมีแค่จาเดนไอวี่ที่ลงสนามไม่ได้ และนี่เป็น key MATCHUP ประจำเกมนี้ครับ การดวลกันระหว่างโดนแวนมิเชลตำแหน่ง shooting guard ของทางด้านเจ้าบ้านดวลกับเคทคันนิงแฮมครับ อดีต draft อันดับหนึ่งตำแหน่ง point guard ของ Detroit Pistons ซีซั่นนี้โดนแวนมิเชล 23.8 แต้มต่อเกมครับ ส่วนเคทคันนิงแฮมเล่นดีจริงๆครับ 24.9 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal 44%ครับสำหรับสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลครับ ส่วนเคทคันนิงแฮม 46% ไปพูดถึงฟอร์มของทีมกันบ้างครับ เกมบุกของคลิฟแลนด์คาวาเลียในปีนี้ถือว่าโดดเด่นมาก 122 แต้มต่อเกมครับ ซึ่งก็เป็นเกมบุกอันดับ 2 ของลีกครับ ส่วน Detroit Pistons ครับ เกมบุกอยู่ที่ 112.2 แต้มต่อเกม เกมรับของคลิฟแลนด์คาวาเลียอยู่ที่ 112.6 แต้มต่อเกมครับเสียแต้มนะฮะส่วน Detroit อยู่ที่ 113.1 แต้ม เทียบผู้เล่นตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่งมองว่าเจ้าบ้านอย่างคลิฟแลนด์เหนือกว่าแทบจะทุกตำแหน่งครับและเกมนี้ต้องเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจกลับมาหลังจากที่แพ้มา 3 เกมรวด แม้ต่อแพงก็น่าจะข้ามฟาก 10 แต้มได้ ไปที่คู่ที่ 2 กันต่อคู่นี้เป็นคู่เอกประจำวันนี้ครับการพบกันระหว่างนิวยอร์กนิกส์วันนี้เปิดบ้านเมดิสันสแควร์การ์เด้นดวลกับหมีดุเมมฟิสกริซลี่โดยเจ้าบ้านนิวยอร์กนิกส์ครับ point guard เป็นจาเลนบรันสันจะได้ดวลกับจาโมแรนจอมเหินหาวตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมีดีคนละอย่าง ส่วน shooting guard มิเกลบิเจสครับจะได้ดวลกับเดสมอนด์เบนครับความสม่ำเสมอในการเล่นไปที่มิเกลบิเจสครับแต่เดสมอนด์เบนยิง 3 แม่นจริงๆ โจสฮาร์ตในตำแหน่ง small forward จะได้ดวลกับดาวรุ่งของกริซลี่อย่างจาเลนเวลส์ส่วนตัวชอบความดุดันของฮาร์ตมากกว่า ส่วน OG อนูโนบีประจำการตำแหน่ง power forward ครับดวลกับเจ้าพ่อเกมรับอีกหนึ่งคนของลีกอย่างจาเรนแจ็กสันจูเนียร์นาทีนี้ก็ต้องบอกว่าจาเรนแจ็กสันดูดีกว่าครับ และเซนเตอร์ไฮไลท์ของทางด้านนิวยอร์กนิกส์คาร์ลแอนโทนีทาวครับจะได้ดวลกับดาวรุ่งของทางด้านเมมฟิสอย่างแซกอีดี้ถึงจะเล่นดีแต่ก็เป็นรองคาร์ลแอนโทนีทาวอยู่พอสมควรครับ ตัวเจ็บฝั่งเจ้าบ้านนิวยอร์กนิกส์มีแค่มิเชลโรบินสัน ส่วนเมมฟิสมีแค่มาคัสสมาร์ทครับที่ลงสนามไม่ได้นะฮะตัวผู้เล่นคนสำคัญครับ Key MATCHUP วันนี้ครับขอหยิบยกการดวลกันระหว่างจาเลนบรันสันตำแหน่ง point guard ของนิวยอร์กนิกส์เจ้าบ้านจะได้ดวลกับจาโมแรนครับตำแหน่ง point guard เช่นกันของเมมฟิสครับซีซั่นนี้จาเลนบรันสัน 25.9 แต้มต่อเกมครับส่วนจาโมแรน 20.7 แต้มต่อเกม ส่วนเปอร์เซ็นต์ field goal ของทางด้านบรันสันอยู่ที่ 49 ครับโมแรนอยู่ที่ 45 เกมบุกของนิวยอร์กนิกส์ซีซั่นนี้ครับก็ถือว่าดีครับ 117.2 แต้มต่อเกมครับก็ถือว่าเป็นเกมบุกอันดับ 5 ของลีกครับแต่เมมฟิสกริซลี่ครับเป็นทีมที่มีเกมบุกดีที่สุดในลีกตอนนี้ครับ 123.7 แต้มต่อเกมครับถือว่าเฉิดฉายแบบสุดๆครับเกมรุกของเมมฟิสซีซั่นนี้ เทียบฟอร์มกันแล้วคู่นี้น่าจะสูสีมากทุกสำนักมองว่านิวยอร์กนิกส์เป็นต่อแค่ 3.5 แต้มเท่านั้น เกมนี้ถ้าต้องเลือกข้างถือว่าเสี่ยงมากไปในแนวสูงต่ำดีกว่าครับเกมรุกประสิทธิภาพเกมบุกถือว่าเทพทั้งคู่ 241 ดูเหมือนสูงมากแต่วันนี้น่าจะข้ามฟากได้ยืนฝั่งสูงครับ อีกหนึ่งคู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์ในช่องวันนี้ครับการพบกันระหว่างกระทิงดุชิคาโกบูลส์วันนี้เปิดบ้านดวลกับทางด้านไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตครับแล้วผมโชว์ให้ดูหน้าจอครับ point guard เป็นโจสกิดดี้ของชิคาโกดวลกับนินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูกตำแหน่งนี้ชอบรัสเซลเวสต์บรูกมากกว่าครับส่วน shooting guard วันนี้ลองโซบอลลงสนามเป็นตัวจริงครับเนื่องจากโคบี้ไวท์เจ็บครับจะได้ดวลกับจามาลเมเร่อย่างไรก็ตามคงสู้หมายเลข 27 อย่างจามาลเมเร่ไม่ได้แซกลาวีนเทพบุตรของทางด้านชิคาโกบูลครับแม่ทัพดวลกับคริสเตียนบราวน์ครับก็น่าจะเป็นตำแหน่งเดียววันนี้ที่เจ้าบ้านชิคาโกบูลดูเหนือกว่าทีมเยือนครับส่วน power forward ครับทางด้านแพทริกวิลเลียมส์โดดเด่นเรื่องของเกมรับจะได้ดวลกับไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ครับนี่ก็ดุดันเรื่องของเกมรุกและการยิง 3 ส่วนตัวชอบพอตเตอร์มากกว่าเยอะ เซนเตอร์คุมวงในวันนี้น่าจะเดือดครับนิโคล่าวูเซวิชหมายเลข 9 จะได้ดวลกับมหาเทพตัวอีดิทนิโคล่าโยคิชของเดนเวอร์นักเก็ตครับตัวเต็ง MVP ในซีซั่นนี้ ก็มองแล้วนิโคล่าโยคิชก็เก่งกว่าอยู่ดีครับ เกมนี้จึงมองว่าเดนเวอร์นักเก็ตครับก็ยังได้เปรียบเรื่องของการเล่นวงในและการเล่นใต้แป้น Key MATCHUP ในวันนี้ครับ small forward แซคลาวีนของทางด้านชิคาโกบูจะได้ดวลเดือดกับนิโคล่าโยคิชตำแหน่งเซนเตอร์ของเดนเวอร์ทีมเยือนครับซีซั่นนี้แซคลาวีน 24 แต้มต่อเกมครับ ส่วนนิโคล่าโยคิชสูงถึง 29.9 แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal 57 ครับ ส่วนแซคลาวีน 51 แต่ที่โดดเด่นครับ rebound นะฮะนิโคลาโยคิช 13.1 ครั้งต่อเกมครับ แถมมีแอสซิสต์ระดับ 10.1 ครั้งต่อเกม ซึ่งสถิติระดับนี้ครับ มีแต่มหาเทพตัวอีดิทนิโคลาโยคิชเท่านั้นที่ทำได้ ไปดูในแง่ของฟอร์มของทีมกันบ้างครับ ประสิทธิภาพเกมบุกของทีมเยือนเดนเวอร์นักเก็ตอยู่ที่ 120.6 แต้มต่อเกมครับ เกมรุกถือว่าดีเป็นอันดับ 3 ของลีกครับ และด้วยประสิทธิภาพในเกมรุกแบบนี้ครับ ก็น่าจะสามารถบุกมาชนะชิคาโกบูได้ครับ ซึ่งมีเกมรับที่ไม่ดีครับ เสียแต้มต่อเกมถึง 120 แต้มครับสำหรับชิคาโก 8 แต้มอาจจะดูเหมือนแพงวันนี้ครับ แต่วันนี้ขอยืนฝั่งทางด้านไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตบุกมาปราบกระทิงดุได้มากกว่า 8 แต้ม ทัศนะของจารย์เจทั้ง 3 คู่หน้าช่องจารย์เจ NBA วันนี้สรุปให้ฟังกันสั้นๆ อีกครั้ง คลิฟแลนด์คาวเลียครับดวลกับทางด้าน Detroit พิสตันครับแม้คลิฟแลนด์จะแพ้มา 3 เกมรวดก็ตาม แต่ด้วยตัว line-up ตัวผู้เล่นที่ส่งลงมาวันนี้ครับน่าจะสามารถปราบทางด้าน Detroit พิสตันได้มากกว่า 10 คู่ที่ 2 นิวยอร์กนิกส์กับ Memphis น่าจะสูงกว่า 241 ครับส่วนอีกหนึ่งคู่เดนเวอร์นักเก็ตชนะมากกว่า 8 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ